สวัสดีครับสำหรับวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคม
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับอาทิตย์ที่
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันที่เท่าไหร่ก็
นะครับภาพนี้ท่านได้เห็นกำลังเข็นโม่กันนะครับมีเป้าหมายที่จะ
วันนี้นะครับจุดมุ่งหมายของโม่วันนี้นะครับสำหรับจุดเดิมที่บ้านนาม่วงนะครับ กำลังลากโม่ไปผสมปูนนะครับเพื่อจะเทพื้นห้องน้ำศาลาอเนกประสงค์ที่
เลื่อนโม่ไปผสมปูนนะครับเพื่อเทพื้นห้องน้ำ ศาลาประกอบพิธีวัดนาม่วงนะครับกำลังเข็นโม่เข้าไปนะครับ
บ้านนาม่วงนะครับ ลากโดย
ตอนนี้มีลุงอ้นนะครับช่างหนุ่มช่างนินนะครับพระมหาตูนแล้วก็ช่างบอยนะครับ
ลากโดยคนนะครับ พระหนึ่งลูก อ่าลากไปแล้วนะครับตอนนี้
และตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับ
นี่นะครับขั้นตอน การเทปูน
ตอนหินนะครับไปที่เครื่องโม่ปูนนะครับริมศาลาประกอบพิธีเพื่อจะได้ผสมปูนนะครับ
ห้องน้ำศาลาประกอบพิธีนะครับ นี่ขั้นตอนนี้นะครับคือ ลากหินนะครับไปผสมปูนที่ หน้าโรงศาลาพิธีนะครับ
หินได้อยู่ในพิกัดที่ไกลกว่าโม่นะครับตอนนี้ได้ตอนหินไปใส่กระบะรถนะครับ
โม่กับหินมัน อยู่ไกลนะครับตอนนี้ก็เลย ช่วยกันลากหินก่อนนะครับ
เพื่อไปผสมปูนที่ริมศาลาประกอบพิธีเพื่อเทปูนห้องน้ำนะครับ
นี่ก็ช่างบอยกับช่างหนุ่ม ในขั้นตอนนะครับ
อ่า อ่าเมื่อนำหินตอนมาถึงโม่ปูนแล้วนะครับตอนนี้ก็ ทำการผสมปูนนะครับตอนนี้ผสมไปได้แล้วสามสามลูกปูนแล้วนะครับก็มีพระ พระมหาตูนนะครับแล้วก็ พระกุ้งครับหรือหลวงพี่กุ้ง ซึ่งตอนนี้ทำการผสมปูนอยู่หน้าโม่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายให้ดูนะครับว่าได้เทไปแล้วนะครับสามลูกปูนนะครับตอนนี้ก็ มีช่างนินนะครับซ้ายมือเสื้อสีเขียวของเราแล้วก็ช่างหนุ่มนะครับรอ รับปูนนะครับสองท่านซึ่ง ทำหน้าที่นะครับรับปูนปาดหน้าปูนนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ ไปเรียไปชมนะครับตอนนี้ รถเข็นนะครับประจำประจำที่แล้วนะครับเพื่อรอนะครับตอนนี้ ผู้รับหินรับทรายนะครับคือน้าตุ๊กเป็นหนึ่งคนแล้วก็นะครับคนนี้นี่คนนี้น้าต้อยนะครับแล้วก็หลวงพี่กุ้งนะครับบรรจุหินนะครับบนรถนะครับ แล้วก็ ช่างบอยช่างบอยกำลังเสิร์ฟน้ำนะครับไว้ ช่างบอยนี่จะเป็นผู้ผลัดนะครับผู้ผลัดบรรจุหินนะครับช่างบอยของเรา ตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการไปหินก็จะหมดแล้วครับก็ ก็น่าจะใช้หินนะครับสองเที่ยวนะครับวันนี้ ซึ่งจะให้เห็นภาพกว้างๆนะครับตอนนี้ ก็มี ตรงนี้ก็ มีสี่ตำแหน่งเอ้ยมี สี่คนนะครับสมาชิกผสมปูนหน้าโม่นะครับคือ แน่สถานที่ของเรา มหาตูนนะครับ รับหน้าที่นะครับผู้ผสมหน้าโม่นะครับ อ่าตอนนี้ รถเข็นพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ปูนก็พร้อมแล้วนะครับแล้วก็หลวงพี่กุ้งได้ นำเท เป็นคนกำหนดปริมาณนะครับให้กับ นี่นะครับนางฟ้านางฟ้าคนแรกคือน้าสั้นของเรานะครับวันนี้ อ่าได้นำปูนลงไปเทนะครับก็มีช่างนินพระอาจารย์แล้วก็ช่างหนุ่มนะครับมารับคนที่สองนี่คือ น้าเจื้อมนะครับใส่เสื้อเขียววันนี้หมายถึง ในนามอรบนะครับบำเพ็ญประโยชน์เสร็จแล้วก็ บำเพ็ญประโยชน์ต่อเนื่องคนนี้คือลุงอ้นนะครับไม่ใส่เสื้อเลยครับคนนี้ คนต่อไปเสื้อฟ้านะครับคือนักแหวนนะครับ แล้วก็คนต่อไปเสื้อเขียวนะครับในนามอรบนะครับบำเพ็ญประโยชน์วัด ประจำวันนะครับคือพี่แหวนนะครับ แล้วก็ อ่ะทั้งหมดห้าท่านนะครับซึ่งตอนนี้ใช้รถห้าคัน ในการรับปูนนะครับ ช่างนินช่างหนุ่มนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้ เห็น วิดีโอวันนี้นะครับก็ได้อนุโมทนานะครับ การอนุโมทนาบุญก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ นะครับลุงอ้นหรือว่าลูกหมีทัวร์นะครับท่านนี้อ่า วันนี้ว่างนะครับวันนี้ว่างไม่มี ไม่มีภารกิจก็เลยมาช่วยนะครับวันนี้ว่าง ให้อนุโมทนาบุญกับชุมชนวิถีพุทธบ้านนาม่วง ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ถ่ายทอดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุ